เช้านี้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เป็นวันที่เราจะเริ่มต้นวันดีๆนะคะ การก่อเจดีย์ทรายถวายเพื่อเป็นพุทธบูชานะคะ เป็นประเพณีชาวอีสานที่ต้องทำบุญกันมาสืบนานนะคะ อันอันสัมผัสแนวว่าประเพณีก่อเจดีย์ทรายนี่คือยังไงคะ
บ่บ่ประกาศไปเจ้า
อ่าเว้าเว้าเว้าตำนานเนี่ยฟังนะ
บ่ก็ทำอ้าวจำบ่ได้เขาจำบ่ได้ เย้ยโตมาวุ่นวาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมันคิดสักข้าวเลยนักข่าว
จ้าสรกจ้าเสร จำบ่ได้เลย จ้าแม่จะเอาขาโต
นาเจ๊ตัวนี้เอาไปแจ้ยัง
เออ เอาอีหยังก่อนแม่
บ่เป็นบ่เป็นจัก
เอาคุณบุตรอบตคอยเอา
เอาเอาเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวจะคอยมาสัมภาษณ์เดี๋ยวมันคิดก่อน
อ่านั่นนั่นทำยายุ่น
เดี๋ยวให้คิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าประเบิงการ
กีฬา
ปั้น
ดีไซน์ความหมายไทยนะ เอ๊ะจ้าสรกจ้าเสรจ้าแม่จะเอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะค่อยอันถามเพื่อนดีเพื่อเพื่อนให้คิดก่อน
แม่เข้าใจใช่ไหม
ก็คือเป็นเป็นการก่อเจดีย์ทรายนะคะ บุญเดือนหกเฮานะคะ บุญเดือนหกโอ้ไอติมไอติมก่อเจดีย์ทรายเอารางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
กูอยู่กูอยู่วัด
ก่อเจดีย์ทรายรางวัลที่หนึ่งไหม อันนี้ขอร้านไอของดวงใจจองไว้นะคะ
ก็นั่นเด้ของมึงจ้องไว้แล้วนั่น
นี
โต๊ะที่เออโต๊ะที่หนึ่งน่ะ
่ มันนะจ๊ะมันนะจ๊ะเอาอันนี้ตั้งซื้อไว้หรือยังนี่ทางนี่
ตั้งเฮ้ย
ทีมงานทีมงานยังนี่
สิบสองสิบสาม
ฮะ
สิบสองสิบสาม
สิบสอง
รุ่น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 
รุ่นสิบสองสิบสามเอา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 ทางนี้แม่ข่อย
รุ่นนางฟ้า
อันเฮ็ดผู้เดียวหรือจักคนนี่
นี่เฮ็ด
กี่คน
เดี๋ยวลูกนำถ้าเบิ่งญาติมาอีก
อ๋อญาติอีกเป็นเป็นเป็นเยอะๆเลยคนจะเฮ็ดเป็นการ
เออ แม่ถ้าเบิ่งญาติก่อน
พื้นประเพณีเฮานะคะ ก็คือทำหลายๆคนเนาะชวนลูกชวนหลานมาเด้อจ้า ชวนลูกชวนหลานมา ก่อเจดีย์ทรายเฮาทุกๆปีวัดป่านาเหนือก็จะมีการ อันนี้นะคะทำประเพณีที่ว่าก่อเจดีย์ทรายอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มเริ่ม ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะคะ
อย่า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 เอาตัวนี้เอากล้องนี่เอากล้องนี่ได้
ปีที่แล้วดิฉันก็ได้ที่สองค่ะ ปีนี้ก็บ่ทันหูนะคะ ว่า จะได้ที่ใดแต่ว่าอยากได้ที่หนึ่งอยู่คันมีที่หนึ่งสละสิทธิ์ก็จะได้ที่สองหรือที่สามก็ว่ากันอีกเทื่อนึง
บอกว่าอย่าเดี๋ยวเอ๊ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งบักจอบจับก่อนนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ออก
ยายหลานขากัน เอาที่หนึ่งนะไอติมเพราะว่าเราญาติเยอะ ลูกหลานเยอะ เราก็ต้องเอาที่หนึ่ง <laughs> เอาที่หนึ่งกัน อ้าว โอ้นี่เรา อันนี้ทีมอนุรักษ์ไทยนะคะ อนุรักษ์ไทยนะคะ ดูหน้าคน <laughs> ดูหน้าคนตีคือมันใสอย่างไรเพราะว่าคนเบาบ้านที่ซอยเพิ่นอยู่ ไอติม อื เนี่ยค่ะพระอาจารย์พูดคนกำลังมาสร้างซอยกันนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ชาวบ้านนาเหนือเฮานะคะ มาช่วยกันบำรุงศาสนาทนุบำรุงศาสนาให้สืบต่อไป เดี๋ยวห้อยค่อยกลับมาเบิงตอนเพิ่นสร้างแล้วนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ นะคะ
หน้าหน้าหวาน
จ้า อันนี้นะคะ
ตัวไหนว่าง
อัน อันอันไหนว่างบอกกันเด้อ
ว่างว่าว่างก็สร้างลูกผู้ใดของผู้ใดก็สร้างมา
นี่นะคะ เป็นการทำประเพณีเฮานะคะ เด็กหน่อยปลูกฝังเด็กหน่อยนะคะ เด็กหน่อยมาก่อเจดีย์ทรายซอยกันนะคะ น้องไอติมกับยายยายจุลาก็มา ทีมงานของเฮานะแข่งขันแข่งขันเอาที่หนึ่งค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ